สวัสดีครับ
เอาอีกแล้ว
วันนี้ท่านอาจารย์มีภาพไปใช้ครับเนี่ย
ตะกี้มันมีหยังแถวนี้เนาะเพราะมีอย่างในข้างล่างรถไฟมันนี่เป็นหอเออ จะเลื่อนเนาะ
อันนี้อาจารย์ได้พาไปเบิ่งธุรกิจเสริมครับพาไปเที่ยวครับมาทำความรู้จักท่านสัปเหร่อหน่อยนะครับ สัปเหร่อสมัยใหม่ครับ
นี่ที่ลงเฟซกันตะกี้
เนี่ย
อันนี้ย่ายนี่แกก็เอาอิฐลงมาไกลอยู่สินะนี่ไง
เออ
ทำให้คนเอารถไถมาก็ต่ำมันออกเลย
เออ
มันกอแล้วมันทั้งแก่ รถไถมาต่ำปีนออก
ก็ตอนนี้อยู่ในเมืองบุรีรัมย์ครับ เป็นรายได้เสริมครับเพราะได้
โอ้ยบีมอยู่หมดเลย
ค่าขนมค่าบิงจักว่ะ ได้รักตัวหูเขาไปนอนน้ำหลานเขา
แกมานอนให้
นอนวังมาเดี๋ยวนี้คนผู้โดยสารน้องแข่งรถ
อ๋อเอามานอนน้ำหลานเขา
อืม ครับ
นี่เนี่ยแนมเห็นหรอ
อืม
พอขึ้นไม่ยังจะเลื่อนเลย พอ สามสัก
คุณนะ ไอ้เบิ้งซื้อเนาะว่ามันของเนาะ
มันก็อยู่ทางข้างกัน โอ้ยอ๋อมันเป็นระเบิงมามันเก่าแล้วมันโดน
เอากระช่างว่ะเงินเนาะก็เอาเฮ็ดเล่นๆซื่อเนาะ
ไม่ได้เล่นนี่นะครับ
ก็ได้
จอดรถสมบูรณ์
ส่งดอกคู่บตา37ครับ 3,000 กว่าบาท 3,000 นี่ป้อนี่สิบ่อันแพงบ่นี่หัวนี่แพงบ่
เอาไปกลับรถมาจอดนี่ก็ได้ นี่เอาฟังนี่เด้ฟังหนังของป่า
อืม
เอ๊ะมองกลับรถบ่วะ
แค่นี้ดิกลับใส่กระเดตัว
โอ้ยขี้ตม
ก็ดีแล้วช็อตเด็ดนี่ดิ อันนี้นะครับนี่ อันนี้บ่แม่นครับ
รีสอร์ทนะรีสอร์ท
อันนี้รีสอร์ทครับ
กาแมวรถ
เว้ยเขาจะมาด่าเดี๋ยวนี้ ไอ้ด่าจับเผาหรือเป็นหยัง กูเผาทั้งเป็นนี่
โอ้ใส่เกียร์ผิดครับ
พี่น้องเอ้ยครับเกียร์วัตถุเขาว่าเป็นอาจารย์เฮา
เคยจ้าเกียร์พี่น้อง
ศาสนาครับ ปกติมีแต่ฝากโล่ฝากให้ครับ เดี๋ยวเอาเงินเลยบ่นี่ เอาเงินเลยบ่
บ่เขามาใจเขามีคนเก็บแต่หา
เขาบ่จ่ายบ่ อ๋อ
ค่าน้ำค่าไฟเขามาหูยังเนาะ
แต่ว่าเขาเอาไปให้เหลือเท่าไรก็ใส่เท่านั้น
ตะกี้บ้านไฟหลังยังอยู่ในนี่แหละขายแล้ว อยู่ในซอยนี่แหละเพราะมันมาเปิดหอนี่ก็เลยขาย
บ่ธรรมดาได้ครับท่านอาจารย์
ยังมีปูนกำลังมาเทบางใดๆปูนมาเทเดิน
เนี่ย นี่นะหัว
อ๋อนะ อะไรเลยครับไม่มีเบียกปานนั้น
ไปเคาะห้องมึงเลยปะ
ก็มึงเนี่ยเขาบ่มีคนอยู่ดอกเขาปิดเทอมยามนี่อยู่แต่พวกเฮ็ดงาน
โค แม่นบ่
นักเรียนบ่มีอยู่ดอกอยู่แต่พวกเฮ็ดงาน
เคาะเบิ่งหามันเฮ็ดหยังกันเฮาก็สิได้
อยู่แต่คนเฮ็ดงาน
อัน มาตรวจสอบความเรียบร้อยผมเป็นเจ้าของหอว่าซั่น ถ้ามึงจังหน้าเจ้าของหอบ่ล่ะ ฮะ บรรยากาศครับ ผู้ใดรับสมัครเป็นลูกน้องก็มาได้ครับนี่ เก็บค่าคุ้มครองครับ อันนี้ครับทั้งสองหลังนี่นะครับ
ใช้เกลือเพื่อมีให้ทั้งของ
มีเจ้าของเลย
แฟนห้อง มีของป่าเลย
นี่ครับกะให้ป้าดูแลครับ ธุรกิจเล็กๆน้อยๆครับ
พวกเราว่าข้างหลังบ่ได้มาทำความสะอาดโดนเป็นเดือน
ฮะ
ตั้งแต่ช่วงโควิดไปให้ว่าหกเลย มันจะเบิ่งเนาะมันบ่กวดไม่ใช่ของว่า
ไปเคาะไป
ไม่เหาะจะได้เนาะ
เคาะประตูเบิ่งหน้าหา มีช็อตเด็ดให้เบิ่ง
เอามีคนดู อีหยังก็ไปอยู่ว่าบ่เห็นรถ
นี่ครับ เอาธุรกิจห้องเช่าครับบ่ได้ตัวนะครับนี่ โอ้ยจักสิไปทำความสะอาดจั่งใดเว้ยเบิ่งส่ำร่องน้ำ
เอาเวลามากก็ทำความสะอาดได้ใช่ปะ
ส่ำร่องน้ำพู้น
ก็เข้าไปในหั่น
นี่นะ
เออก็จ้างพนักงานที่คนที่ไปจ้างเขาไปเฮาที่มา ให้เทื่อละ300 300ก็มากวดมาทำความสะอาด
อืม
จังซี้ไปช่วงโควิดนี่บ่ได้มาเนาะเลย
อืม
ได้หกแน่ธรรมดา
นี่บ่ธรรมดาเลยครับอาเซียดีๆนี่ครับ
นี่ต่อไปสิเฮ็ดจั่งซี้แหละอยู่
ฮะ
งบมันมาได้ถึงกำลังทำเรื่องเบิกเงินอยู่ กู้จัก10 ล้าน
อืม
มาเฮ็ดจั่งซี้เราได้เพิ่มจากห้องละ พันเท่าใดวะ
มันแคบเว้ย กว้างกว่านี้ของเนาะคันบ่
1,700 1,800มันสิเหลืออยู่
ทุบละลายใส่กัน
ตอนนี้มัน3,500มันมีแอร์มีหยังครับ
ต่อห้อง อ๋อ
3,500มีที่นอนมีหยัง 3,500 4,000
เสือนอนกินครับเสือนอนกินครับจักห้อง
ห้องก็40,000มัน30 40ห้อง
40ห้อง
เดือนละแสนกว่าเฮ้ย เดือนละเกือบ200,000
เดือนหนึ่งเกือบ 200,000
10ห้องก็ 40,000
อืม
ค่าน้ำค่าไฟเขาก็เสียต่างหากเขาก็ละ10ห้องตัวนี้มันตัวนั้น
อืม
มันแถวละ10 10 30 120,000ตกเดือนละ120,000ก็เรารับอย่างเดียวนี่เราบ่มีรายจ่ายคือบ่ได้เติมน้ำมันเติมหยัง
ครับ แม่น บ่ต้องไปย่างกาบหมาไหว้ถังขยะครับเงินเดือนครับเต็มๆครับ
เออเราก็ แสนเราก็มาหัก
นี่ครับ
มาหักมาหัก มาหักจ่ายค่าเรากู้มา ตกเดือนละเราเหลืออยู่เดือนละ3-4 หมื่นเอาไป
อืมหักกู้หักดอก
กู้บัดนี้ถ้ามันเบิดแล้วต่อไปมันเป็นของเรามันก็ ต่อไปมันโทรมเราก็แค่ทาสีซื่อซื่อ
อืมเบิ่งครับ
ถ้ารถมันเสียมันก็ เราต้องซ่อมต้องหยังขายต่ออันนี้เราขายนี่จากเราสร้าง10
อืม
ล้านแล้วเราขายต้อง20 ล้านหรือ30 ล้าน
นี่
นั่นแหละคือกำไรเรา
ครับเบิ่งเอาความคิดคนจบม.6 ครับม .6 ก็จบแล้วบ่จบแล้วครับเบิ่งบ่ต้องเรียนก็มีความคิดครับ
แม่น เรา
บ่แม่นว่าสิไปเรียนป.ตรีต่อยอดอิหยังมันบ่แม่นครับ
ต้องพัฒนา ตอนนี้ก็ มันก็ได้อยู่ตัวนี้มันบ่ได้กู้หนี้ยืมสินมาเฮาก็ได้เต็มๆอยู่
อืม
ตอนนี้
อันนี้ก็4-5 หมื่นก็บ่ได้หลายดอก
เออเฮาบ่ได้ไปหักอิหยังแต่ว่าถ้าเฮาสิเอาหลายคือว่า30 40หม้อง
แม่นเราก็ต้องพัฒนาหอตัวนี้
แต่ว่าเราต้องยอมเป็นหนี้จัก4-5 ปีคือว่า4-5 ปีมัน จั่งใดมันก็บ่ทันได้โทรมหรอกครับเรือน4-5 ปีมันก็ยังเป็นเรือนใหม่อยู่แต่ว่าถ้ารถนี่ก็คือว่าเดี๋ยวก็ลูกหมากค้อนอันนั้นค้อน
อืม
อัดจระบีแหน่เติมน้ำมันแหน่มัน
คูบตามึงก็สิไปเหรอคูบตา
มันก็ แม่น
<laughs> เที่ยงละ
คูโบต้าก็เริ่มแล้ว
สิไปเลยครับ
เสียงเปลี่ยนแล้วตอนนี้
อืม
ปกติแล้วฮ้อนเลยมาอยู่เนี่ย
อืม
ได้จักนาทีแล้ว เบิ่งอิหยังเว้ย
อืม
ไปเห็นรถแล้วเรื่องรถ
อืมอาจารย์ฮ้อนนะครับ ว่าสิว่าเอาเงินเลยก็บ่ได้เอา ไปซื้อเอ็มร้อยมาแก้ได้ไป ค่ามาอันโฆษณามีห้องว่างบ่นี่
บ่มีดอกครับเต็มหมด
เต็มหมดครับ ห้องว่างบ่มีครับหอพักเล็กๆน้อยๆครับเฮ็ดไว้แก้เซ็งครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอุ้ย พ่อเห็นหน้าเนาะไอ้ ช็อกเกอร์
ชักกี้
ใหญ่ที่ลูก แม่อยู่ไหนบ้างอยู่ช็อกเกอร์ ฮะ โอ้คุณไปอยู่ไกลแท้
ไปทั่วเลยตอน
โรงเรียนใกล้จะเปิดแล้วนี่
จักบาทยาย
ฮะ
จักบาทครับ
โรงเรียนใกล้จะเปิดแล้ววะอันนี้20 บาทครับ น้ำแข็งสองถ้วย มีเวลาเดี๋ยวคุยกับช็อกเกอร์แล้วไม่จะขอนั่งช็อกเกอร์ยาขายของกันอยู่
อืม
ครับครับ
กินน้ำแข็งปั่น
กินมาจ้ะ
น้ำแข็งใสไหม
บ่อยากว่ะ เอ้า
อืมเอาไง
มุก
คือหม้อใดล่ะ
กินแล้วนับเขา
นะ
เรียนพร้อม
สาวเก่าช็อกเกอร์ครับ
บ้านว่าอยู่นี่
จานจักบาท
เอาเบิ่ง
ตะกี้นอนในไส
ฮะ
ตะกี้นอนในไส
อยู่นี่แหละ
นอนในห้องเลย
อยู่ฟังนี่อยู่หอทุนหอในคือ
อืม
อยู่สองห้องทุบหากันนะ
โอ้
เพราะแล้วเข้าอยู่กับกันขึ้นกันขึ้น มันเป็นสองห้องที่มันเป็น สองห้องก็เฮ็ดห้องเดียวนะ
อืม
แล้วบอกแกว่าไปกันเด้อไปกัน
<laughs>
เอาไอ้อมริ ทั้งสองเลย เออทั้งสอง กูแมวก็ยอมหาเลยเนาะกูแมวเนี่ย
เนี่ยผมมีเวลามาบุรีรัมย์เพื่อ
โอ้ย
เมียข้ายาก
กูเห็นหน้า
ครับ
รู้ล่ะ ช็อกเกอร์กับพ่อไปเห็นหน้าเต้นหน่อย
ยายมันตัวใหญ่กว่าเก่าป่ะนี่
ไงแล้วไปหน่อยไปโรงเรียนไปหักมือเจ๊ไปหน่อยมันน่ะ
มันขี้ไล่วะยายมันใหญ่ขึ้นนี่
งานพวกนี้ไม่ค่อยว่างเนาะ
เฮ็ดงานยังหว่า
<laughs>
เออ โอ้ยเห็นหน้าก็ตา
ไถนา
อุ้ยเอ้ยลูกหลานเลยเป็นไง
แต่ได้เมียมายายเบิ่งเลยเบิ่งบวงมันเนี่ย
อยู่นำกันแต่ตา หน่อย
แต่ได้เมียบ่เบิ่งนี่
ไม่ได้ที่ดอกว่ามันเป็นผู้ชาย
ไปผมไปกันผมจะไปโรงพยาบาลนะไปหาพี่เพื่อนโอเค
โอ้ย
ไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป
โอ้ยอาจารย์
ไม่ต้องหวานมากเด้อ
ไปก่อนยาย
โอ้ยรู้มาถามข่าวกันเนี่ยเอ้ยรุ่นเดียวกันน่ะ เพื่อนกันมาถามข่าวกันเลยว่าอาจารย์ ยิงอีก ว่ามันผู้สาวยิงเนี่ยผู้ชายยิง เอาสำนีนะครับโอ้ยอายเพื่อนเก่า ไงมันต้องกันเท่ๆ
ตีกะเวลาไปโรงเรียนกับไปน้ำกัน
ถือว่าถามข่าวกันเนี่ยไม่อยากอายกันหมด อยากอายกันหมดเลยว่าถามกันเนี่ย
โอ้ยถามมันยังไง
โอ้ยอยู่ในเรียนจังไดก็ถามกันได้ม
บ่ถามดอกี
เพื่อนกันไงมันนำกันแท้ๆมีเฟซบุ๊กเขาบ่ เอ้าบ่มีเฟซ
ไปมาสี่หาเทียกำลังเห็นหนามันเทียนนี่แหละครั้งแรก
นะอู้สวยตัวละ
เอามันเป็นตะกี้มันเป็นนักร้องหรือเป็นหยัง
นะ
สื่อเป็นหยังโรงเรียน
โอ้ยแจ่มเลยครับเพื่อนช็อกเกอร์นี่ น้องมุกครับอุ้ย
แต่ว่าเห็นเรื่อยๆอยู่เห็นอยู่ในสปีดนะ เห็นเรื่อยๆอยู่ สปีดกับตะวันยังเห็นมันเรื่อยๆ เออผมไม่ได้มานะครับผมไม่ได้มา
นั่น
ผมไม่ได้มา
พลาดแล้วพลาดแล้ว เอาซ้ำนี้นะครับ
เห็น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 
ให้เบิ่งธุรกิจ
เขาบอกให้ฟังเขาบอกให้ฟัง
เบิ่งธุรกิจช็อกเกอร์ซ้ำนี้นะครับเฮ็ดเล่นๆครับแก้เซ็งครับ เบิ่งเอาครับคนเขามีเขาลำบากซ้ำใดครับ เอาซ้ำนี้นะครับ